เจโบมาท่องสู่โลกก้าว ไกล มาไกลซะเหลือเกินวันนี้นะคะ ช่างนกเอาเครื่องอัดฟางมาอัดฟางอยู่ เขาเรียกอะไรอ่างอำปึลนะคะ อยู่ตำบล แถวตาอ่อง มีงานอัดไม่เยอะค่ะนิดเดียว อัดให้พี่นิกนะคะ ประมาณ100-200ก้อน ก็เพิ่งเกี่ยวเสร็จ เพิ่งเกี่ยวเสร็จนะคะเนี่ยก็เกี่ยวยังจอดอยู่เลย ทำไมเชือกระยายระเยอะอะ
หลักสูตรเก่า ต้องเป็นลายเชือกกลัวหลงทาง
ดูเชือก พี่ต้องยกอันนี้ก่อน ช่างนกดัดแปลงใหม่ทำไมไม่เสมออะ
นี่ ครับ
สูตรไหนนี่
เดี๋ยวรุมเทเปียนหน่อยนะ
สูตรใดเสือกเฮียตรงมาเนี่ย อันนี้ดัดแปลงใหม่เนี่ย
บ่ได้ดัดแปลงใหม่ ใส่ใหม่
นั่นล่ะเฮ็ดใส่ใหม่เนี่ย อันนี้จากอู่ช่างนก อันนี้น้ำอันนี้คือกันนะเนาะ
แม่น
อันนี้ช่างนกเพิ่มเติมอันนี้นำบ่เนี่ย
เพิ่ม
อันนี้เพิ่มอันนี้ก็เพิ่มโอ้
อันนั้นเฮ็ดใหม่
อันใด บ่มีรถคันใดที่มาแล้วแบบช่างนกบ่ดัดแปลง <laughs> ช่างนกดัดแปลงทุกอย่าง
อ๋อทำไมละ
สูตรใหม่
นี่มันมาเข้าหูแม่
ปีนก่อนอะไรคือปีนอ่ะพี่
ฮะอะไรนะฮะ ว่าสัญญาณเขาถล่มแล้ว F16 เขาถล่มแล้วสัญญาณ
ใช่ฮิง พี่เลือกหน้าที่อะไรวันนี้
ครับแล้ว
รถเขาต้องนั่งบนรถ
โอ้นายทายมาไว้
ที่ขับบอก
ผมเป็นพลขับนะคะ
ต้องเป็นไตอย่างเดียวถ้าเป็นนายท้ายลำบาก
ไม่ ทำไอ้นี่ที่จับฉลากอะจับฉลากเอาว่าใครจะได้อะไร
เนี่ยใครได้ไหมไม้ยาว
ไม่รู้ว่าใครนั่งหน้า
เออ
แล้วก็ต้องมานั่งหลังนี้ด้วย
งบประหยัดมากเลย
นี่แหละประหยัดไง เด็กรถ เด็กรถ โบโบเป็นเด็กรถนะคะ พร้อมแล้ว พร้อมแล้ว พร้อมลุยแล้ว เพิ่งเกี่ยวเสร็จเมื่อเช้าเลยนะเนี่ย ขับโดยช่างที อ๋อ แค่คนก็หนักแล้ว เร่งเครื่องหน่อยลูกพี่ ทิ้งให้ตรงร่องวะ ฟางเขียวๆเลยอะ มันขาดป่ะพี่นก เพิ่งลงนะคะ อาจจะไม่คล่องตัว ปรับใหม่ก่อนนะคะ ปรับเชือกใหม่ก่อน สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน